เมนูผัดวุ้นเส้นค่ะ มาค่ะ ทานด้วยกันนะคะ ไม่รู้จะทานได้ค่ะทุกท่านค่ะ ก็ผัดวุ้นเส้นจ้า แล้วก็เตรียมอุปกรณ์กันนะคะ ผัดผักกาดขาวซอย ตามด้วยกะหล่ำปีซอยจ้า ผักคะน้าเหลืออยู่ในตู้เย็น1ต้นค่ะ เอามาซอยใส่ด้วยซะเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำไปล้างนะคะ แล้วก็เทใส่ตะกร้านะคะ เสร็จแล้วพักให้น้ำสะเด็ดน้ำแห้งนะคะ ซอยลูกชิ้นต่อจ้า เสร็จแล้วนี่ค่ะ หมูเหลือจากเมื่อวานที่เรากินต้มผักกันนะคะ ก็มาซอยใส่ซะเลยค่ะ เนื้อหมู นี่เราก็เตรียมวัตถุดิบของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็แช่เรียบร้อยนี่ค่ะ ผักแล้วก็ซอยเรียบร้อยนะคะ มีมะเขือเทศกระเทียม ใบตั้งโอแล้วก็ไข่1ฟองนะคะ ไปเตรียมผัดกันเลยค่ะ แล้วก็เอาลูกชิ้นลงก่อนนะคะ ทุกท่านค่ะ เราจะทอดลูกชิ้นให้สุกก่อนค่ะ ตามด้วยเนื้อหมูใส่เข้าไปจ้า แล้วก็กระเทียมนะคะ ใส่เข้าไปเกือบลืมเลย เสร็จแล้วก็ตอกไข่ใส่นะคะ ใส่ไข่1ฟองพอค่ะวุ้นเส้นเรามีนิดเดียวเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาวุ้นเส้นใส่ลงไปนะคะ คนไปคนมาสักแป๊บ ตามด้วยเครื่องปรุงจ้า เครื่องปรุงเราก็จะรวมกันหมดนะคะ มีน้ำมันหอย มีซีอิ๊วดำกับซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่เข้าไปจ้ารสผงนัวกับน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ใส่เข้าไป แล้วก็เอารวมกันหมดค่ะ ผักใส่เข้าไปค่ะทีนี้ ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ แล้วก็คนไปคนมาอีกสักแป๊บ ทีนี้ก็เสร็จใบตั้งโอใส่เข้าไปจ้า หรือว่าผักตั้งโอ หรือว่าใบตั้งโอ <laughs> เนาะใส่เข้าไปจ้า กับต้นหอมหน่อยนึงนะคะ ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นจ้า เสิร์ฟใส่จานนะคะ ผัดง่ายๆแต่อร่อยนะคะ เสร็จแล้วมาทานกันได้ค่ะ พริกไทยโรยหน้าสักหน่อยนะคะ จะได้หอมพริกไทยค่ะ
เสร็จแล้ว หอมน่าทานมากค่ะ มาค่ะทานด้วยกันนะคะ